บายดีอยู่ดีมีแฮงครับยามมื้อเช้ามิตรหมอแคนแฟนหมอกลองพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วันลำเพลิน Official ครับคลิปนี้มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ครัวครับเออแม่ครัวใจดีครับเอิ้นทีมงานเฮามากินข้าวว่าซั่นว่า
มันได้เวลากินละค่ะ
เออโอ้สุดยอดเลย
ไปทางไหนก็ดี
เพิ่นว่าหมอลำม่วนเพิ่นเลย
เพิ่นเลยเลี้ยงข้าว
เพิ่นเลยเรียก
เพิ่นเลยเลี้ยงข้าวคอนวอย
เรียกเขาคือเก่า
ปะโตคือมาตรฐานได้ขอบคุณหลายๆคุณแม่ครัวนะทั้งหลาย
เจ้าขึ้นฮอดปลาแดกข่อยได้เจ้ากลับมาอีกน่ะ
เอาติ
โอ้ยลุงแน่เบิ่งแน่เบิ่งให้เฮียนเจ้าแน่ล่ะน่ะเอากระปุกมาใส่เอาตัว
ปา เอานี่
นั่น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 
เรามักเรามักปลาแดกก็เท่านั้น
ถ่ายรูปหน้าแล้วไว้แน่เด้อ
อืมคุณแม่ครัวครับ เอิ้นทีมงานคนไว้มากินข้าวก่อนเด้อพะนะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆครับอายะอายะ
น้อยหน่อยดูมาหน่อย
คือว่าดีแต่เอิ้นมากินข้าวว่าติเอิ้นทีมงานมากินข้าวว่าติ
จ้านี่ข้าวเหนียวมาเอา
โอ้ยขอบคุณอย่างสูง
เอาอยู่บ่เอาจักสอบ
เอาเป็นสอบพุ่นติ
จ้า นี่เด้เพิ่นกันหนึ่งกระสอบ
แต่จักหน่อยผม โอ้เอิ้นเป็นกระสอบ
จ้า
จักหน่อยสิเอาดอก
แต่ว่าบ่มีถุง
พอพระประแพร่พาประแพร่มา
เอาผ่าคำว่าผ่าในข้อมาส้นเอาก็ได้
จักหน่อยสิเอาดอกครับยามพี่น้องกันนะเป็นจังไดหมอลำม่วนบ่
จ้า โอ้คักอยู่คักคัก
วัน
ม่วนอยู่ดอกแต่ว่าปีหน้าแม่สิจ้างหนังว่าติอืม
อาจอยู่จนสอดแจ้งมาเด้อค่ะ
โอ้ อยู่จังซั่น
จนนั้นเลิกงานพร้อมกัน
พุ่นแล้วอยู่จนฮอดตีห้า
แม่บ้านทั้งนี้อยู่ตีสี่
อันผู้ว่าอันผู้ว่าสิเมื่อตัวหัวคำแบบแก่
เอามื้อนี้มื้อนี้ก็แล้วว่าแม่นติงานมื้อนี้
จ้าแล้วมื้อนี้ล่ะ
ครับ เก็บความเรียบร้อยมื้อนี้ละครับ
อันตัดไหวตัดไหว
บ่แม่นบ่ได้ว่าแล้วบอกว่าเก็บความเรียบร้อย
ตัดไหวบรรยากาศในครัวพี่น้องงานบ่ทันแล้วเด้
จ้ามื้อนี้เก็บความเรียบร้อยค่ะ
เมื่อวานก็เมื่อวานก็เลี้ยงเบิดมื้อเนาะแม่ครัวยังมันดีครับ
เรียกมานี่หกมือแล้ว
สุดยอดเลยว่ะเด้มื้อนี้ก็
เอายังเอายังเอามาข้าวเหนียวข้าวเหนียว
บักเขือบักเขือพะนะ
เดี๋ยวมันตายบาดไว้แล้ว
เอาสองห่อครับผม
ถุงอยู่บ่สองห่อ
อัน
เอาไปเลยสองห่อไปอิ่ม
เอาน้ำท่อมปลาอิ่มอยู่บ่
อิ่มอยู่ครับอิ่มอยู่
แซ่บบ่มาบ้านทางนี้แซ่บอยู่บ่จ้า
หมอ หมอลำเพิ่นก็ทางแม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดคือกันครับเพิ่นก็เฮ็ดเลี้ยงคือกันแม่นแต่มื้อนี้บ่มีงานดอกครับ
วันนี้ภาคบ่
มื้อนี้แล่นไปพักผ่อนอยู่โนนอำเภอโนนสังครับ
อ๋อ
ไปไปนั่งมื้อนี้
เอาว่าสิได้กระทบไล่บอดแต่บ่เห็นบอด
มื้อนี้พอดีประถมเล่นอยู่บ้านนั่นโหสิได้ไปเบิ่งหมอลำล่ะคือ
ยินบ่ ว่าสิได้กระทบไล่บอดบ่เห็นบอดเลย
เพิ่นค่างานหนังเพิ่น
บ่
หนังคายอ้อเพิ่นล่ะ
ข้าวเหนียวมาพี่
ครับบรรยากาศทีมงานเฮากินข้าว
เราเอาตั้งไว้หัน
ขอบคุณแม่ครัวหลายๆ คือมาแต่แต่อองอองตรวน
กินดีๆนะ
โมโมซีบายครับ
เปียว่า
มามา
โอ้
มันอยู่ประเทศอะไรกันแน่ผมเนี่ยวะ
โอ้ยเสียปลาแดก
ประมาณวะ ของกูตัวนั้น โอ้หาน้ำปลาก่อนไปเดี๋ยว
โอ้ยปลาแดกแล้วยังสิมาเอาน้ำปลาอยู่เต่าผีปอบ สุดยอดครับ แกงไก่ใส่บักอือฮ้อนๆครับ บรรยากาศทีม เอาเลยวะ งานเหลืออีกมือหนึ่งมือแรงว่าซั่นว่าตัดไว้แล้วยังสิแล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง เอา นี่เสียผ้านี่น้ำต้น อันนี้แกงไก่อ่ะกัด อันนี้คือ
เรือจมเรือจม
อันนี้บ่แม่นแกงไก่แม่นบ่
ต้มปลา เอารู้เรื่องป่ะ
เฮ้ยแจ่วปลาแดกไหม แจ่วปลาแดกไหมแต่ สร้างหน่วยห่อเอากระปุกหนึงวะ
โอ้แต่เสียอะไรเกี้ยวอ่ะ
อืม
เต็มรถกูได้แต่ไร เดี๋ยวได้ก่อน
เอาปลาเท่าเจ้าไล่สดกับมดได้กินได้น่ะ
แต่บ่เป็นหยังครับ
หลวงพ่อมากินเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อมาฉันเข่าเลยครับหลวงพ่อ
บ่ว่าสันแล้วสันแล้วบ่ยาก
ซอยเหลือตัวเองนะคะ
ครับ บ่ยากบ่ยาก
ก่อนก็ย่างหัวหานดอก
ก็จะได้มายามกันอีกบ่ทางพี่ไหม
เอาขึ้นหอดอยู่เสมอทั้งนี้
เออ เออหันโอ้ยแม่กว่าดีปานนี้ก็สิคิดฮอดตัวเนาะ
รางวัลที่หนึ่งคนนะคะ
อืม
หัวเลยลงทุน งานแรกของโลก
แต่ว่าสถานที่เฮาบ่นี่ปานใดวะ
แม่นอยู่
มันอยากแคบเนี่ยคนคือคนหลายคักหลายเนี่ยแม่นมื้อคืนนี่แหม
หลายเนาะ
บ่แม่นว่าเต้นมานั่งเหมือนสีขากันเด้คนนั่งคนปูจ้ะ
เอา ย่างออกไปอันถนนน้ำถนนหนทางว่าซั่นแหย่กันว่าซั่นโอ้คนหลายคักหลายเนี่ย
ผู้ใดก็ยังเบิ่งอุ้งอิงเนาะ
แม่นครับเพิ่น
เขาไปซื้อได้กินให้ร้านเขาร้านมาจากเขา เออ ฝากทางเลยนะ
หลายครับ บรรยากาศครัวครับครัววัดพี่น้อง
หมูตะไลสดบ่
บ่บ่บ่ยากหรอกครับแม่เดี๋ยวจะกินก็ได้ ข้าวเหนียวร้อนๆโอ้นี่เด้น่าสิกินไหมกาแฟนี่เด้
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะกาแฟกับบนมีแต่
ว่าหันไปขอน้ำร้อนน้ำมันพระพุ่น <laughs>
ร้านกาแฟมีเน็ตอยู่น่ะ
บ่ผม บรรยากาศ
แล้วผัดไปทั้งวันเลยนะ
ก่อนใส่เหนือ
บรรยากาศข้าวร้อนๆไหมเนาะ
จ้า
กิน ผมบอกว่ากินกับปลารสอันแห้งไหม ปลารสปิ้งปลารสแห้งไหมแซ่บคักเลย
เดี๋ยวตำแจว
แม่น
ตำแจวเพิ่นตำใหม่ๆนั่นแซ่บ เบาอยู่กระถามเพิ่นถามก็เบาเพิ่นเบาอยู่
ข้าวร้อนๆอายฮ้นๆเลยพี่น้อง
เออ แล้วจะเบาแห้งซ้ำใดเนาะ
ได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่
ได้ยินเบิดอ่ะ
ไปไปไอ้ไอ้ใส่ไอ้
ตัว นี่แหละมันจะคือหนังผี
อ่า
ควนขึ้นจังซี่ล่ะคือหนังผี
จ้า ท่านโทษ
เอาขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆแม่น
เพิ่นแบบความความธรรมชาตินั่นนี่
บ่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้แหม โดนๆจังเห็น
ไปบ้านอื่นก็สิบ่มีบ่
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปแล้วผมสิมาเว้าสู่ฟังดอก <laughs> เสียงมันสิเข้าอยู่
ใกล้ๆนี่ส่งข่าวในเด้อสิไปเบิ่งน้องคุณหญิงอ่ะ
ครับครับ
เพิ่นบ่ได้ส่งยากดอกเขาเจ้าลงเฟซก็คือก็คืออยู่ในไก่
เบิ่งในอั่น เดี๋ยวสิเบิ่งคิวให้ครับมันมาใกล้บ้านเราบ่ มื้อนี้ดีแล้วบ่ได้ไปเฮ็ดแนวกินเองแม่นบ่อองตัว ถ้าเฮ็ดแนวกินเองก็คั่วหนูให้ เริ่มมื้อคืนได้บ่วะผมได้บ่
ตัวครับ
ได้อยู่ติ
มันมีหม่องบ้านป่าอยู่เมื่อไหร่นะ
มีแหล้วเนาะไปถามคนพื้นที่เบิ่งตัว มันต้องมีไหม
ซื้อแล้วตีเฮียน่ะ
บ่
เพิ่นบอกไปพาพายเรือพาไปบ้านลูกเตือนอยู่มา แม่นบอก เหมือน ไปไปไป
ใกล้ใกล้เคียนบ่
แม่นบอก
ใกล้เคียนบ่
เยอะหมด
คือติดเลยติ ติดเล่นบ่
ยาออกบ้านไปทางไหนหรือไม่กินเยอะเลยไหม
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมแล้วพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีบ๊ายบายพูนพูน